ตำรวจจับกุมตีนแมวตระเวนขึ้นบ้านลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งและอำเภอหาดใหญ่ในช่วงสองเดือนที่ผ่านมานะคะซึ่งโชคโชนต่อเนื่องเกือบทุกคืนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หลังค่ะ ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนสามกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคเก้าร่วมกับตำรวจชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งและชุดปราบปรามยาเสพติดภาคเก้าตามไปจับกุมนายสมยศอนุสารหรือว่าบีอายุ ยี่สิบห้า ปีผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลาในข้อหาลักทรัพย์และบุกรุกเคหสถานโดยเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้ขณะเดินอยู่ริมถนนหน้าโรงเรียนโป๊ะหมอตำบลบ้านพุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทีแรกเมื่อเห็นตำรวจก็พยายามที่จะวิ่งหลบหนีนะคะแต่ตำรวจก็ตามล็อกตัวเอาไว้ได้ สำหรับคดีนี้ค่ะย้อนไปเมื่อช่วงสองเดือนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุคนร้ายก่อเหตุลักทรัพย์ตามบ้านเรือนชาวบ้านหลายหลังต่อเนื่องเกือบทุกคืนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ หลังทั้งในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งรวมถึงอำเภอหาดใหญ่ทางชุดสืบสวนสามภาคเก้าจึงร่วมกับชุดสืบสวนสภ.คลองหอยโข่งลงพื้นที่หาเบาะแสคนร้ายค่ะและก็ทราบนะคะว่าคนที่ก่อเหตุคือนายสมยศหรือว่าบีมีบ้านพักอยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลคลองหลาอำเภอคลองหอยโข่งที่แรกนั้นได้นำตัวมาสอบสวนนะคะแต่ก็ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ทำเจ้าหน้าที่จึงได้เก็บลายนิ้วมือแฝงกับ ดี เอ็น เอ ส่งตรวจที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าใช้เป็นหลักฐานเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุและต่อมาเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะตำรวจชุดสืบสวนสามภาคเก้าและชุดปราบปรามยาเสพติดภาคเก้าได้ไปจับกุมนายอดิพัฒน์หรือเบนซ์อายุ สามสิบ ปีนะคะพร้อมกับยาบ้า หนึ่งร้อยหกสิบแปด เม็ดไอซ์ สามจุดสิบ กรัมและปืน เก้า มม พร้อมกระสุนอีก เจ็ด นัดโดยปืนนั้นก็พบว่าเป็นปืนที่ถูกขโมยมาจากบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่สามตำบลคลองหอยโข่งและนายอติพัฒน์ก็ได้ให้การนะคะว่าซื้อมาจากนายสมยศในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเมื่อพยานหลักฐานชัดเจนนะคะเจ้าหน้าที่จึงขอหมายศาลจากศาลจังหวัดสงขลาและก็ตามจับกุมนายสมยศได้ทันทีซึ่งจากการสอบสวนรอบนี้ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะคะเพราะว่ามีพยานหลักฐานชัดเจนโดยบอกว่าเคยถูกจับกุมคดียาเสพติดติดคุกมาสองปีเมื่อพ้นโทษออกมาก็กลับตัวกลับใจไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์รับใช้ชาติอยู่สองปีและก็ปลดประจำการเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พอกลับออกมาอยู่บ้านนะคะก็ไม่มีงานทำเป็นหลักเป็นแหล่งรายได้ไม่พอใช้แล้วก็ยังมีลูกสาวอายุหนึ่งขวบอีกหนึ่งคนจึงหันมาตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือนของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งเพื่อนำทรัพย์สินไปขายหาเงินเลี้ยงลูกและครอบครัวและก็ยังยอมรับสารภาพนะคะว่าเสพไอซ์ด้วยเจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาดำเนินคดีสามข้อหาทั้งลักทรัพย์บุกรุกเคหสถานและเสพยาซึ่งก็ได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองหอยโข่งดำเนินคดีติดคุกอีกรอบค่ะ